สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในรายการ XCOM GAMER ที วี อยู่กับผม XCOM นะครับ ทำเสียงแบบแสบคอทำไมวะ เนี่ยครับ คนเรานะครับ เกมดีๆ เขาไม่ดูกันนะครับ เขาชอบดูเกมผีไง พอชอบดูเกมผีก็ลำบากกูเนี่ย ก็ไปหาเกมผีมานั่งเล่น เกมผีแม่งก็มีอยู่เกมเดียว เราไปหลอนกันต่อเลยนะครับได้ อืม อืม no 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 เปิดมาเอางี้เลยเหรอ นี่ก็ได้เหรอ ยังไงเอายังไงกับมึงเนี่ย นี่ไงไอ้ของดีๆไอ้ประตูเนี่ยมันเปิดไม่ได้ทุกปีเลยหนังผีเชี่ยอะไรแม่งมีหมดอะเฮ้ยฟักอยู่ฟัก
Let's to the seven habits of highly
ของดีๆกูไม่ดูเกิน อะไรลงไปลงไปลงไปลง ไปจากบริเวณนี้เสียที please อืม กูวิ่งแล้วไอสัตว์ มันอยู่ไหนเนี่ย เสียแล้วโอ้คนตายเพื่อนเราขอโทษ นี่ไงเหมือนมันรู้เนี่ยแต่มันไม่ นี่ไงบอทแม่งเหมือนมันรู้ว่ากูอยู่ไหนมันไม่หากูแค่นั้นแหละ เปิด อ๋อ นี่อะไรใช่ไหม เราต้องไปไหนยังไม่รู้เลย หาลิฟต์หาลิฟต์หาลิฟต์ เดี๋ยว เปิดโน้ตแป๊บ ช่างแม่งโปรเจกต์โดน report จนยกเลิก ช่างแม่งเถอะก็คงจะเป็นโปรเจกต์วอลไรเดอร์แน่นอน คนเลย โอ้ยเฮียเฮียแล้วเฮ้ย มึงอยู่ไหนเนี่ยมึงเห็นกูด้วยเหรอโอ้ my goodness กูหลบหลบหลบมึงไม่ได้กินกูหรอกไอ้พอดโง่ ไม่ได้แดกบอกเลยกูกินแตงโมรอเลยแล้วกัน โอ้ fuck แม่งอือหืออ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 ือ โอ้ fuck อ๋ออ๋อ ไอ้เหี้ย บิดแม่งไปไหนได้บ้างเนี่ย ไปได้ไหมไปได้ไหมไปได้มากเลยขอบคุณมาก เปิด กูก็ไม่น่าจะกูก็กูนึกอยู่เลยว่ามันเปิดไม่ได้ ดันได้ไหมดันดันมันดันดันไปทางนู้นดันไปทางนี้สิ อ้อมันอยู่หลังกูอ้อมันอยู่หลังกูอ้อไม่อ้อ กูว่าแล้ว เลือดสาด ว่า เรา เราต้องไปทางนู้นอ่ะเราต้องดันจากทางนี้ จะเปิดประตูเปิดไงเนี่ย มันเปิดได้นี่ว่ะกูงงนานเปิดสิรออะไร แล้วมันฆ่ากูเหรอปิดแป๊บ หืม ลิฟต์ มันต้องการคีย์ไอ้บ้าเอ้ยกูจะไปหามันจากไหน กูขนลุกมึงยังไม่อืม มึงยังไม่ตายใช่ไหม อย่า มุกจำสแควร์จำสแควร์มันเก่าแล้วอย่าใช้เลย กูหัวใจวายตายเปล่าๆ เป็นกล้องยี่ห้ออะไรซื้อมาใช้บ้าง ใช้ดีดีเฮ้ยอะไรวะเนี่ย กูถามไปฉายตาโกบขอบคุณมาก เฮ้ยเราตายเกิดใหม่แล้วฐานเราเพิ่มด้วย ไปไหนไม่ได้แล้วเนี่ย เฮ้ยนี่ข้างบนนี่ไปได้ โอ้โหเลือด นี่ไง กูก็กลับ กูก็กลับมาที่เดิม what the fuck อ๋อกูต้องไปหาคีย์ข้างนอก กูกูก็ไม่น่าโง่เลย ปิดกับ คีย์กูจะไปหามาได้ไงวะ มันอยู่ไหนเนี่ยวะ นี่จะไปหาคีย์ได้ยังไงวะ เสียงมึงเล้าหรือทำป้ามึงเหรอ ขาดความอบอุ่นนะนะไอเสียงเล้าหรือเนี่ย บอก ได้โปรดบอกฉัน นะโอ้ โอ้ปุ๊กจะเสียงดังทำไมวะ กูซ่อนละ เฮ้ย ยังมึงอย่าขยับสิ โอ้ my god มึงไม่เห็นจริงๆเหรอ อย่า อย่าทำอย่างนั้นนะแม่สาวน้อย โอ้ my god นายใจเย็นเพื่อนใจเย็นๆนายจะหานายก็อย่ากวน จะเจอก็เจอแตงโมกินแล้วกูมันคงไม่เจอกูหรอก
Nobody likes a quitter.
ตรงนี้ตรงนี้ประตูนี้ประตูนี้ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่มันเห็นนะมึงเห็นได้ไงวะ
Be working with me.
ปิดปุ๊บปิดปุ๊บกูเปิดกูเปิดห้องไหนได้บ้างอะเปิดห้องนี้ได้กูเปิด ปิดแม่ง
Hold up there, buddy. I'll be right with you.
กูเห็นมึงโอ้โอ้มึงกูจะออกยังไงล่ะเนี่ยโอ้โอ้ my god เออ อ่าแตงโม กุญแจอยู่ไหน ฉันหาไม่เจอ ลงมาข้างล่างไม่ได้เหรอ ไม่ช่วยมี skill พังประตูอะไรพวกนี้ได้ไหมคือแบบ เคลียร์กับมึงมาก โอ้กอด โล่งนะ หวังว่าเราจะได้เจอกุญแจเร็วๆนี้ เราคงไม่วิ่งวนอยู่ที่เดิม อย่า กูรู้มึง กูรู้หรอกไม่ต้อง ปิดเอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ fuck กูจะเป็นบักตัวเองทำเหี้ยอะไรเนี่ยออกเอ้ยออกไม้ออกมึงโดนไปอีกทีเดียวมึงตายหน้ากูแดงแล้วเนี่ย ปิดปิดอัดหน้าเลยกูไปไหนได้บ้างเนี่ย ตรงนั้นต้องผลักออกโอเคจำไว้ จำไว้จำไว้กูวิ่งแล้วอ้อม อ้อมออกนอกโลกแล้วกู ไอ้เหี้ย กูใจกูจะวายตาย โอ้ my god ตอนตอนกูอยู่มึงไม่มาตอนกู เรื่องของมึงเลย เอาที่มึงสบายใจเลยมึง ทำอะไรแล้วมึงสบายใจมึงทำเลยกูไม่สนใจมึงแล้ว แล้วมึงทำเองเก็บกวาดเองกู เฮ้ย มันหันหลังวะ มึงเห็นอีกแล้วกูกูกูหลบนี่แหละไอ้สัส ไม่ได้แดกกูหรอกกูรู้มึงไม่ได้รู้หรอกว่ากูอยู่ไหน
I'm a closer. That's who I am.
พักแล้วก็เปิดประตูหนี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเห็นกูด้วยเหรอมึงมึงใจตาดิบอะไรตัวไหนเห็นกูกูหลบละ
I need you to be working with me here, buddy.
มันจะเอ๋เราหลอกบอกตรงกินแตงโมรอเลย รู้ไหนไม่รู้หรอก ถ้ากูเป็นมึงกูจะบอกให้กูฆ่าไม้ตั้งแต่ ต้นเรื่องแหละ เปิดไปกูไปเลยได้ไหมเนี่ย กูเปิดเลย เปิดปุ๊บ เปิดปุ๊บกูปิดด้วย โอ้กูปิดด้วย เปิดปุ๊บกูไปแล้วไปไหนวะเนี่ย กูไม่รู้กูไปละ กูไม่สนใจยุ่งกูยุ่งกูยุ่งกูกูไปละ ล็อกเกอร์ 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 กูแม่งมีสิบล็อกเกอร์กู เข้าเลยแหละ เฮ้ย ข้างหน้ากูมีประตูด้วยเหรอ
Hey, nobody likes a quitter.
เรื่องของมึงอะ กดเมาส์ซ้าย ก็ออก ออกกระพีอะดิ โอ้ my god เราคง เราคงจะเจอกุญแจเร็วๆนี้
Bureaucrats,
What the
corporate luncheons and golden parachutes.
fuck What the
Where are the survivors?
fuck is this อย่า
Where are the sharks?
โปรดอย่าทำจังซี่ดอก
Have you children?
เหมือนกูเห็นช่อง เหมือนกูเห็นช่อง กูไปละ ไม่สนใจ กูเห็นช่องกูไปละ เจอกัน โอ้ย ที่ไหนเนี่ย อ๋อ ห้อง ข้างใน ที่ไหน วันนี้ไม่มีคงไม่มีเขียนสิห้องต่อไปไปไม่ได้ โอเคบรรลุแล้ว ที่ไหนไม่รู้กูมามั่ว เฮ้ย โอ้ my god โอ้ยเฮีย what what the what the fuck is this กูมาทางไหน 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 กูไม่รู้กูหลบนี้แหละ ทำตาใสๆไว้ก่อน เนียนๆนะ กูไปแล้วเจอกัน กูไม่สนใจแล้ว กูไปแล้วโอ้วิ่งยาว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ที่ไหนจำไม่ได้ เฮ้ย ลิฟต์ลิฟต์ไอ้เหี้ยลิฟต์อยู่ทางนู้น กูจำได้ กูเปิดประตูไว้ กูไปแล้วเจอกันเพื่อน กู กู มึงไม่ใช่เพื่อนกูหรอก กูไม่สนใจมึง กูเปิด เปิดปุ๊บ เปิดปุ๊บ กูปิดด้วย กูปิดด้วย กูปิดปุ๊บ กูขึ้นลิฟต์ละ เจอกันเพื่อน อย่า อย่ามาจ้องร้านจ้องผ่านกูเลย กูขอร้อง เฮ้ยกูไปละ โอ้ย โอ้ my god โอ้ หัวใจจะวายตาย มึงยังแกโอ้มึงแงะลิฟต์เลยเหรอ อย่า อย่าออก อือ ไป มึงอย่า อย่าได้ไปเกิดใหม่เลย มึง อืม อ้อ มึงตาย วันนี้แหละ มึงตายกูวันนี้ เออ นั่นแหละ เออ ไอหมอเชี่ย แหมมึง แหมแหมแหม มึงอยู่กับกูมาครึ่งเรื่อง มึงตายเถอะ กูรังเกียจมึงมากเลย โอ้ย แงะทิ้งไปก่อน ขึ้นมาด้วย โอเค มืดโคตร โอ้ย โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนสำหรับ Outlast นะครับ ก็คงคิดว่าน่าจะสนุกกันสนุกกับผีแต่จริงไม่สนุก โอเคนะครับสำหรับ part นี้ก็ ไม่ใช่ part สี่ Funny moment หรืออะไรก็ตามนะครับ ที่เป็นแรงบันดาลใจหรือมีพลังงานบางอย่าง ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ เอาไปเจอกันครั้งหน้านะครับ เราคิดว่าเราจะเจอกันสัปดาห์ต่อไปนะครับ ไม่รู้จะเป็นเกมอะไรเหมือนกัน แต่ว่าเอาไปเจอกันนะครับสำหรับวันนี้ เจอกันนะ today นะครับ เจอกันนะครับ bye.